ครับวันนี้มาเที่ยว แม่สอด นะครับ ก็เลยเจอเนิน เนินพิศวงนะครับ ผมถือ นี่ด้วยระดับน้ำมาด้วยนะครับเขาบอกว่ามันจะรถจะไหลขึ้นเนิน นะครับ แล้วเราพิสูจน์ไปพิสูจน์กันว่า มันเป็นเนินจริงไหมนะครับ วันนี้เอาระดับน้ำมาวัดด้วย จะได้รู้กันนะครับ ตามมาครับจริงแล้วนะครับ ตรงเนี้ย เราเรามองดูทางโน้น มันจะเป็นเนินลงมานะครับ แต่เราวัด วัดระดับน้ำแล้วนะครับมาดูตรงนี้ ครับ วัดระดับน้ำ แสดงว่าถนนเนี่ยสายตาเรามันเหมือนกับขึ้นเนิน แต่จริงๆแล้วระดับน้ำเนี่ยครับ มันจะนะครับ ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ข้างหลังจะสูงกว่านะครับ สังเกตได้ ลักษณะที่มันจะเอียงขึ้นมานะครับ แสดงว่าถนนเนี่ยมันเป็นลงเนิน ไม่ใช่ว่าการขึ้นเนินนะครับ แต่ตรงเนี้ย นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เหมือนกับมันหลอกตาเรา นะครับ แต่พอมาระดับน้ำนะครับ มันเป็นการ ไหลลงเนินนะครับ เพราะเราวัดระดับน้ำแล้วนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น ยังไงรถมันก็ต้องไหลลงไปลงเนินนะครับ ไม่ใช่การขึ้นเนิน ถ้าถ้าขึ้นเนินอ่าถ้าสมมติว่า ผมดันนี่ขึ้นมาครับ ถ้าขึ้นลักษณะเนินอย่างนี้ครับ ยังไงรถก็ขึ้นไม่ได้นะครับ รถก็ไม่ไหลนะครับ มีแต่ที่จะถอยหลังลงไป นะครับ โอเคนะครับ อ่าเป็นสรุปว่าตรงนี้มันเหมือนเนินหลอกตา เรามองไปข้างนี้นะครับ มองไป มันเหมือนเนินนะ อ่า มันเหมือนลงเนิน นะครับ แทนที่รถมันจะไหลลงไปนะครับ แต่มันกลับดันขึ้นมา เพราะว่า เหมือนกับ เรามองแล้วหลอกตานะครับ โอเคนะ แล้วก็ลองให้ให้ไปเองนี่ครับ อันนี้ไม่ได้สตาร์ทเลยนะครับ ดูว่ามันจะไปหยุดที่ไหน นี่ครับ